นี่เริ่มจุด ถ่านก่อนนะครับ โดยการที่นำแอลกอฮอล์แล้วก็ถ่านไม้มาวาง เพื่อเป็นเชื้อไฟ ก็นำถ่านอัดแท่ง มาวางไว้บน เชื้อไฟที่เรา ก่อไว้นะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะครับ ตอนนี้ก็รอถ่านสุกถ่านสุกก็จะแดงเต็มก้อนนะครับ
เรื่องของนายกันขนาดนี้ คุณจะให้
ตอนนี้กำลังแยกตัวถ่านไม้ออกเพื่อจะเปรียบเทียบถ่านไม้กับถ่านอัดแท่ง ว่าคุณสมบัติข้อแตกต่างต่างกันอย่างไรนะครับ เราก็เอาพัดลมมาช่วยเป่าพูด
ในเมื่อไม่มีคนทำได้อยู่ดี คุณเองก็บอกว่าคุณ
ตอนนี้เราก็แยกถ่านไม้กับถ่านอัดแท่งออกแล้ว ผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยเราจะเห็นความแรงของถ่าน นะครับเราเอาถ่านมาจากอย่างนี้เคาะเคาะเคาะ
เราได้จบกัน ฉันก็ออกเป็นวงกลมขนาดเนี้ย
นี่เลยครับจับตั้งขึ้นไฟก็จะลุก นี่
คุณใส่ใจ
หลังจากผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ ข้อแตกต่างคือถ่านไม้
สมุดกระดาษที่ใช้แล้วแบบเนี้ย
หมดแล้วนะครับแต่ถ่านอัดแท่งเรายังคงรูปยังสามารถไปได้อีกขอบคุณครับ